สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามหรือว่า pre-order นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะฮะ สแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าของคุณนะครับผมอ่ะ นี่คือสร้อยนะฮะ นี่คือตัวอย่างของ2 collection ที่ออกไปแล้วนะครับผม ให้ดูนิดนึง อันนี้คือ Amethyst นะฮะ สีม่วง แล้วก็สีชมพูนี่คือ Rose Quartz นะครับ โอเค Rose Quartz อ่ะ ก็สแกน QR Code นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนมกรานะครับผม <laughs> เดือนแรกของปีใหม่นะฮะ ผ่านไปไว <laughs> มากๆนะครับผมอ่ะโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเช่นเคยนะครับผม พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับ พลังงาน TAROT นะครับ <coughs> ราศีมังกรนะฮะ TAROT ต้องการบอกคุณว่า TAROT ต้องการบอกคุณว่าคุณมีโชคนะฮะ คุณได้เนี่ย ถ้าดูไม่ผิดก็คือ Wheel of Fortunes นะฮะ ดูไม่ผิดแน่นอน The Wheel โอเค Wheel of Fortunes นะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ย TAROT ต้องการบอกคุณว่าคุณเองจะประสบความสำเร็จจะโชคดีสำหรับชาวราศีมังกรนะ ซึ่งดี แล้วถ้าเกิดคุณเองได้ทำอะไรไว้ เขาเรียกอะไรดี เป็นพื้นฐานที่ดีเนี่ยใน อดีตนะฮะในตอนนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับผลตรงนั้นแล้ว หรือว่าเป็นการกระตุ้น <laughs> ตุ้นเป็นการตุ้น กะไปไหนไม่รู้ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ตัวคุณเองเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเริ่มต้นสร้างรากฐานไว้นะครับผมเริ่มต้นสร้างรากฐานบอกคะรากฐานอะไรคะรากฐานเสาเข็มตึกเหรอไม่ใช่ รากฐานสิ่งที่คุณเองต้องการทำไงคือในสัปดาห์นี้คุณเองอยากจะประสบความสำเร็จอะไรในวันศุกร์หรือวันพุธหรือวันอะไรก็แล้วแต่วันอาทิตย์ ก็เตรียมตัวนะสมมุติว่าวันอาทิตย์อยากไปเที่ยวใช่ไหมก็ควรจะเคลียร์งานนะเสาร์อาทิตย์นี้อยากไปเที่ยวก็ควรจะเคลียร์งานตั้งแต่ วันจันทร์นี้เลยเนาะWheel of Fortune เป็นลักษณะที่อันที่หนึ่งถ้าคุณทำดีไว้แล้วเนี่ย ในปัจจุบันนี้จะได้รับผลนั้น และอันที่สองคือถ้าคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นการกระตุ้นเตือนให้ตัวคุณเองเริ่มนะลงมือทำได้แล้ว just do it นะฮะ do it now <laughs> ไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นสโลแกนของ Nike ใช่ไหม Nike นะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับ Nike นะ เรื่องของหุ้นและผลประกอบการร่วงกร่อยเลย แต่นั่นคือเรื่องราวของ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่ะ ในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะมา ในส่วนของโหราศาสตร์ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างนะฮะบอกไปแล้วนะครับว่า ในช่วงของโหราศาสตร์นี่คือการดูภาพรวมนะฮะไม่ได้จำกัดว่า ราศีใดราศีใดและถ้าผมพูดว่าดาวไหนอยู่ในราศีไหนเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกอะไรดีไม่ได้มีอิทธิพลแค่ราศีที่ผมเอ่ยถึงนะฮะมีผลกระทบกับทุกๆคนนะฮะโอเคไหมอ่ะยังมีคนที่เหมือนไม่เข้าใจนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของ <coughs> วันจันทร์ดูซิว่าเราเปิดวันจันทร์ของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ วันที่ 20 นะครับผมโอเคเราเปิดวันจันทร์ในราศีตุลนะฮะวันจันทร์อยู่ในราศีตุลนี่เป็นอะไรที่ เป็นวันจันทร์ที่คุณเองจะได้การติดต่อเข้ามานะฮะทาบทามใครเขาเรียกอะไรใครรอเรื่องของการทาบทาม เรื่องของการแบ่งกลุ่มเรื่องของการติดต่อประชาสัมพันธ์เนี่ย ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลเป็นวันที่เหมาะสมมากๆ ในการทำเขาเรียกอะไรดี ประชาสัมพันธ์นะฮะเผยแพร่แจกจ่ายหรือว่าได้รับข่าวดีในวงกว้างนะฮะ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลในส่วนของเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มีบางส่วนของสถานการณ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3ที่4ภาพกว้างๆเลยเหมือนกับอาจจะมีเพื่อนเข้ามาบอกว่าเอ๊ะ นู่นนี่นั่นนะที่มีผลกระทบต่อคู่ของคุณหรือว่าที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับของคุณกับคู่ของคุณนะฮะ เป็นลักษณะที่เฮ้ยเธอเราไปเจอ AYC กับแฟนของเธอ <laughs> อะไรแบบนั้นนะฮะเป็นลักษณะนั้นหรืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรดีเรื่องของข่าวหรือ activity ที่เกี่ยวข้อง กับ ภาพกว้างแล้วกระทบกับแฟนของคุณเช่น เฮ้ยแฟนเธออยู่บริษัท ABC ใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า ABC โบนัส10 เดือนอะไรแบบเนี้ยเป็นลักษณะนั้นนะฮะ ก็ แล้วแต่คนนะฮะว่า ตัวคู่ของคุณเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกอะไรดีอยู่ในโหมดของการรับพลังงานบวกรับพลังงานดีหรือเปล่า <laughs> นะบางทีอาจจะถ้าโชคดีก็คือ ทางคู่ของคุณเนี่ยก็อาจจะได้รับข่าวดีหรือถ้าโชคไม่ดีนี่ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เฮ้ยบริษัท XYC เขาต้องการย้ายฐานการผลิตออกไปเวียดนามอะไรแบบนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีทั้งข่าวดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ของคนของแต่ละบุคคลนะฮะ เพราะฉะนั้นในวันจันทร์เราดูในส่วนของภาพกว้างเป็นหลักเนาะ อ่ะเราไปกันต่อวันอังคารนะฮะ จะได้ยินว่าเสียงยังอู้อี้อู้อี้อยู่นะก็ คือ ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยมากๆเลยนะถึงแม้ว่าที่สหรัฐเนี่ยที่ฟลอริดาไม่ได้มี PM 2.5 เหมือนที่เมืองไทยนะแต่ว่าช่วงนี้อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะ อากาศเปลี่ยนเยอะ ไม่สบายนะครับ อ่ะ ต่อไปในวันอังคารนะครับวันอังคาร เขาเรียกอะไรดีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลโค้งสุดท้ายและ29องศาเนาะ ในวันจันทร์นี้อยู่ที่17องศากลางๆแล้ว <coughs> ดาวจันทร์อยู่29องศาถามว่าดาวจันทร์อยู่ในโหมดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างโหมดนี้นี่ผมก็ยังไม่เห็น aspect อะไรที่ไม่ดีนะ แต่อาจจะมีเรื่องของเซอร์ไพรส์นิดนึงในส่วนของเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะฮะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนรอบๆของตัวคุณนะฮะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับผม <laughs> โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ว่ายน้ำไม่เป็นหลีกเลี่ยงการเดินทางทางเรือในวันอังคารนะครับถามว่าทำไมเพราะดาวจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในราศีตุลใช่ไหมแล้ว <coughs> square กับอะไรครับ square กับดาวอังคารนะ ที่อยู่ในราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะหรืออาจจะเจอลักษณะที่ <laughs> emotional damage นะฮะคนไทยอาจจะไม่เขาเรียกอะไรดีอาจจะตามไม่ทันหรือไม่ค่อยรู้มีมนี้นะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ย <clears throat> emotional damage เนี่ยเป็นมีมของ comedian หรือดาราตลกที่ชื่อว่าสตีเวนเหอหรือว่า ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าสตีเวนฮี <laughs> โอเคแต่ว่าถ้าอ่านเป็นจีนคือสตีเวนเหอนะ HE เนี่ย <coughs> อ่ะโอเคทีนี้ เราไปกันต่อวันพุธเป็นไงบ้าง วันพุธดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะวันพุธนี้เป็นวันพุธที่ไม่ใช่เป็นวันกึ่งกลางของ weekday แล้วมันจะเขาเรียก so fine นะจะเป็นวันพุธที่ค่อนข้างลึกลับค่อนข้างซับซ้อนค่อนข้างซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับ Scorpio เป็นช่วงเวลาที่อันที่หนึ่งเลย มี2อันอันที่หนึ่งเลยคือมีเรื่องของความลับมีเรื่องของการกระทำมีการหักหลังเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเป็นวันกลางสัปดาห์ที่เป็นวันพุธนะ weekday เนี่ย กลางสัปดาห์ทำงาน แบบไม่ธรรมดาอาจจะเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอาจจะเจอลักษณะเรื่องของ คำครหานินทาความลับนะ แล้วก็ ไม่เชิง ถึงกับ square นะแต่ว่าดาวจันทร์อยู่ในราศีพิจิกเนี่ย เขาเรียกอะไรดีไม่ ก็คือ square แต่ว่า square เล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ80องศากับดาวพลูโตและก็ดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้น <coughs> ค่อนข้างแปลกนิดนึงก็คือ มันเป็นลักษณะที่มีเรื่องของความลับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แฟนมีสาย <laughs> ลับจับบ้านน้อยนะ ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับธีมนี้มากๆก็คือเริ่มที่จะมี เปลี่ยนใจเริ่มที่จะมี เรื่องของการเขาเรียกอะไรดี คือต้องกลับไปเช็คความสัมพันธ์อะว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่าเหมือนกับ มันเป็นเพิ่งเริ่มอ่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวพลูโตเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรดี เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะคือถ้าเราไม่ไป จัดการสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะลุกลามใหญ่โตมันจะกลายเป็นลักษณะที่เหมือนกับ แทนที่จะแก้ไขได้เลยกลายเป็นเรื่องของที่แบบ มูลเหตุมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดเดียวแต่ว่ากลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไฟแต่ต้นลมก็ดีนะเพราะว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอันตรายกับเรื่องของความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมรวมไปถึงคนที่มีความสัมพันธ์ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แน่นปึกแล้วนะ ใช่ค่ะหมอหนูโสดแน่นปึกเลยค่ะไม่มีใครเลย <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นความโสดของคุณอาจจะสั่นคลอนนะอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะ คุณเองอาจจะไม่รู้ตัวนะครับโอเคไหม กลับมาที่คนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวจันทร์ สถิตอยู่ในราศีพิจิกแล้วก็80องศาเกือบจะ square กับอะไรครับผมกับพลูโตแล้วก็กับดาวอาทิตย์นะ เป็นช่วงเริ่มต้นด้วยก็คือดาวอาทิตย์อยู่2องศาดาวพลูโตอยู่1องศานะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ยังแก้ไขทันเนาะเรามองโลกในแง่ดีนะ <laughs> เราไปกันต่อนะครับผมอ่ะเป็นวันพุธที่ค่อนข้าง heavy heavy ใช่ไหม อ่ะ วันพฤหัสเป็นยังไงบ้างวันพฤหัสนะครับดาว โอเค ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกแล้วก็คือห่างออกจากดาวพลูโตกับดาวอาทิตย์มากพอสมควรเพราะฉะนั้น เป็น อะไรที่ค่อนข้างชิลๆแต่ว่ามีเล็งกับยูเรนัสนะฮะ เป็นลักษณะที่ วันพฤหัสเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังบางอย่างในเรื่องของการงานโอเคป่ะ เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยสถิตอยู่ในราศีพฤษภ มี2เรื่องแหละเรื่องงานนะหลักๆเรื่องของ เขาเรียกอะไรดีมี ถ้ามีเพื่อนในองค์กรมี เขาเรียกอะไรดีเพื่อนร่วมงาน colleague เนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย เพราะเขาอาจจะ หักหลังเขาอาจจะโยนคุณไปอยู่อีกทีมหนึ่งเจ้านายอาจจะ assign งานอะไรที่ตัวคุณเองไม่ถนัดไม่มีประสบการณ์เลยเพราะฉะนั้น อาจจะต้องเขาเรียกอะไรดีติดกรงเล็บให้กับตัวเองนะ ต้องระมัดระวังพอสมควร หรืออย่างที่สองนะครับผมยูเรนัสสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นลักษณะที่ ได้ทรัพย์แบบฟลุกฟลุก ได้ทรัพย์แบบฟลุกฟลุก เป็นลักษณะที่แบบอาจจะถูกหวย อาจจะได้ส้มหล่น นะอาจจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นอะไรฟลุกฟลุกส้มหล่นหรือว่าบังเอิญนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องให้เรามาระวังอย่างหนึ่งคือทรัพย์นั้นอาจจะได้มาจากเรื่องที่เดือดร้อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า รถไหลมาชนคุณคุณได้ประกันได้เคลมประกันอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเป็นทุกขลาภเนาะระมัดระวังนิดนึง หรือว่า สำหรับใครที่แหม <coughs> พลังโชคลาภของตัวคุณเปล่ง เขาเรียกอะไรเปล่งประกาย ไม่มีอะไรมา คือโดยพื้นฐานของตัวคุณเป็นคนโชคดีแล้วก็ <coughs> ศัตรูแพ้ภัยใช่ไหม คุณเองก็อาจจะอยู่ๆโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งได้ทรัพย์มาแบบฟลุกๆนะฮะ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ย <coughs> เขาเรียกอะไรเล็งนะกับ ยูเรนัสในราศีพฤษภ เราไปกันต่อวันศุกร์เป็นไง วันศุกร์ดาวจันทร์นะฮะย้ายเข้ามาอยู่ราศีธนูเรียบร้อยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะไปผับนะอาจจะไป mingling อาจจะไปเที่ยวอาจจะผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นทริปอะ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศี ธนู เล็งดาวพฤหัส เล็งดาวพฤหัสใน ราศี เมถุนเป็นลักษณะที่ทริปนี้ควรจะเกิดตั้งนานแล้วแหละมีการวางแผนแล้วก็ ควรที่จะทำอ่ะแล้วอยู่ๆในวินาทีสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจไปเนาะตัดสินใจทำ ในวันศุกร์นี้นะเพราะฉะนั้นเหมือนกับเอ้ยไม่เอานอนอยู่บ้านดู Netflix ดูอะไรวะ Squid Game ดูอะไรก็แล้วแต่นะ ดูแม่นางอกดูแม่นางนอใครดูแม่นางอกมั้ง <laughs> สนุกดีนะแม่นางอกนะ ตอนแรกอ่านแม่นางโอเค แม่นางโอเค แม่นางโอเคแปลว่า ชีโอเคกับทุกๆอย่างหรือ <laughs> ไม่ใช่นะแม่นางอกเนาะสนุกดีนะครับเป็นเขาเรียกอะไรดีเหมือนเป็นทนายความเนาะในสมัยโชซอนหรืออะไรประมาณนั้นสนุกดี เราไปกันต่อ weekend เป็นไงมั่งวันเสาร์เราเปิด วันเสาร์ด้วยยังอยู่ในราศีธนูผมรู้สึกว่าเป็นทริปวันศุกร์แล้วต่อเนื่องวันเสาร์อ่ะค้างคืนแน่ๆนะอาจจะมีทริปค้างคืนแล้วก็ เหมือน plan ละแต่ในที่สุดได้โอกาสไปสักที <coughs> ขออภัย ยังคันคออยู่เลยนะ <coughs> สุดท้ายในวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ ดาวจันทร์ย้ายกลับเข้าราศีมังกรเรียบร้อย ดาวจันทร์ย้ายกลับเข้าราศีมังกรเป็นลักษณะ regroup เหมือนค่อนข้างสุดเหวี่ยงนิดนึง <laughs> ค่อนข้างสุดเหวี่ยงกับวันศุกร์กับวันเสาร์เนาะเพราะฉะนั้น <coughs> วันอาทิตย์เนี่ย เขาเรียกอะไรดาวจันทร์สถิตอยู่ส่วนองศาราศีมังกรเด๊ะๆนะฮะไม่เล็งอะไรนะครับแล้วก็แต่ว่าดาวจันทร์ square กับ North กับ South Node เป็นลักษณะที่ เหมือนวันอาทิตย์นี้เป็นวันที่พักร่างเลยคืออาจจะสุดเหวี่ยงกับวันศุกร์กับวันเสาร์มากไปหน่อยนะ <laughs> วันอาทิตย์นี้ก็เลยรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะ PTO เนาะ <laughs> Personal time off นิดนึงนะฮะ time off นะฮะขอเวลานอกนะพักร่างนะครับผมรู้สึกว่าสุดเหวี่ยงเนาะกับวันศุกร์กับวันเสาร์นะ square กับ North South Node ก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกอะไรอ่ะ งานการอะไรงี้หรือว่าความรับผิดชอบอะไรต่างๆนะกองไว้ตรงนั้น ไม่ <laughs> มีแรงไปทำนะฮะเป็นลักษณะที่แบบพักร่างจริงๆเพราะฉะนั้นนั่นคือภาพรวมนะฮะที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ วันพุธค่อนข้าง intense ใช่ไหม <laughs> intense นะฮะค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียวแล้วก็วันศุกร์กับวันเสาร์ก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> สุดเหวี่ยงนะฮะ เขาเรียกอะไร <laughs> สุดเหวี่ยงอ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็รักษาสุขภาพให้ดีแล้วกันนะฮะอย่าเจ็บอย่าป่วยในช่วงเวลานี้แล้วกันนะครับผมเห็นข่าว2 PM 2.5 นะ PM 2.5 getting worse in Thailand basically คือเคยเห็นนะว่าขับรถอะไปในช่วงเวลาแบบ หน้าหนาวอะเนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยหนาวหรอกที่ไทยนะ ขับไปเชียงใหม่ขับไปเชียงรายอะไรเงี้ยมีการเผาเยอะมากๆแล้วคือ เผาขนาดแบบติดถนนใหญ่ติดไฮเวย์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะฮะดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะคือผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิด มันมีเรื่องที่ผมอยากจะเล่าแล้วกันอ่ะใครท้ายคลิปนะใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่ต้องฟังนะ คือคนเราเนี่ย ผมเคย train ตอนที่ผมทำงานอยู่ในบริษัท บริษัทที่เป็น งานหลักของผมนะ เขาเรียกว่า Seven Habit หรือว่า 7 นิสัยนะของ High Effective People ก็คือ สำหรับ 7 นิสัยสำหรับคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน เอาจริงๆแล้วบริษัทเขาไม่ได้อะไรหรอกเขาอยากจะรีด <laughs> เขาเรียกอะไรได้เพิ่มประสิทธิผลของเขานะ อยากจะเขาเรียกอะไรรีดพลังของวิศวกร <laughs> ให้มาทำงานนั่นแหละ แล้วก็ มันมี 2 อันที่ผม เรียนแล้วจำได้นะ แล้วก็จะเอามาแชร์คุณก็คือ มนุษย์เราเนี่ยจะเจอสถานการณ์อยู่ 2 แบบ อันที่ 1 คือ circle of concerns circle of concerns หรือว่า ไม่รู้ว่าแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่า เรื่องราวที่ทำให้เรากังวลเนาะโอเคไหม แต่ว่ากังวลเฉยๆ แล้วเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงได้นะเราจะเรียกว่า circle of concerns นะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ยเนี่ยมีหลายอย่างมาก เช่น รถติด ฝนตก อากาศหนาว ฝุ่น PM 2.5 อะไรแบบเนี้ยเนาะโอเคปะ กับอีกอันนึงคือ circle of influence นะฮะ circle of influence คืออะไร circle of influence ก็คือ สิ่งที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ เรามีอิทธิพลที่จะไปเปลี่ยนมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานการณ์เนี้ย คุณเองจะเจอ circle of concern เยอะแยะ เช่น ฝนตก PM 2.5 อากาศเปลี่ยนนะฮะ หรือรถติดก็แล้วแต่ แต่ผมอยากให้คุณเองโฟกัสกับสิ่งที่คุณเองทำได้ ก็คือเราจะเตรียมตัวยังไง การที่คุณดูช่องผมเนี่ย ผมเขาเรียกอะไรดี ดูว่ามีสถานการณ์เป็นยังไง ถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนสถานการณ์นั้นไม่ได้ แต่ตัวคุณเองเปลี่ยนแผนรับมือกับสถานการณ์นั้นได้นะ เพราะฉะนั้นนั่นคือประโยชน์ของการ เขาเรียกอะไรดี นั่นคือประโยชน์ของการดูของช่องผม เพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนหน้า แล้วรู้ว่าคุณเองต้องทำอะไรบ้าง วางแผนอะไรบ้างเนาะ หรือว่ามีทางเลือกอะไรให้คุณบ้างนะฮะ <coughs> อ่ะ และนั่นคือสิ่งที่ผมเอามาฝากเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์เนาะพิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะ แล้วก็ปรึกษาส่วนตัวเนี่ย สแกน QR code นะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะ โชคดีเทวรักษ์